โปรไฟล์เป็นไงพี่นี่เหมือนคนตกมาจากชิงช้าแล้วโดน ล้อทับตายพี่
เอ้ยเอ็งนั่นโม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 เอะเหรอ ไม่ใช่โมโมเอะใครก็ไม่รู้ที่รู้ๆคือดวงดาวเลยเนย
โอ้เขาพวกนั้นกลับมาแล้วหนีเร็ว
ใครวะ
เออพี่ระวังแก๊สนะพี่
เจมส์หนีแล้วเจมส์หนีเร็ว
ฮะ อะไรมันเกิดอะไรกันขึ้น
ไปละ
มันมีอะไรอ่ะไหนดูดิ
พี่มีคนเลี้ยงแก๊สพี่
ฮะ เอ็งว่าไงนะ
พี่มีคนเลี้ยง
มีคนเลี้ยงแก๊สเหรอ
พี่มีคนเลี้ยงแก๊สพี่
มีคนเลี้ยงแคท
ใช่พี่
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลางคืนก่อนเดี๋ยวเราไปฟาร์ม creeper ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอา creeper ก่อน
อันนี้ ลุงจะบอกว่าทำไม
ไปหาดินปืนก่อน เดี๋ยว ดินปืนไม่พอพาไปคาบพลุหมดเด้อ
ตลกเลยมันยังไม่อัปเดตมันยังไม่อัปเดตมาเลยมึงให้กูเลี้ยงยังไงมั่วละ
อ๋อ มันยังไม่อัปเดตมาทีนะอ๋อ
เลี้ยงแมว ได้ยินผิดได้ยังผิดได้ยินผิดทีได้ยินผิดทีแมวสิแมว
แมวเหรอน่าสงสัยว่ามีพิรุธแต่เนี่ยมีพิรุธนะมีพิรุธนะแน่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 
แคทแคทแคทด้วย แมวเว้ย
มีพิรุธนะ
ที่ไหนเนี่ยทำไมว่าแคทแมว
มันมีพิรุธนะ
เลี้ยงแคทพี่
เรื่องแคทเหรอ ไหนไปดูหน่อยดิ
นี่ถ้ากูเลี้ยงแกกูต้องไม่บอกใครละ
ดูเหมือนว่าจะอยู่ตรงจุดข้างหน้าเราให้ไหนดูสิ
อ๋อ ซีต้องการท้าแข่ง PVP กับเองอะเพราะว่าได้เมาส์คีย์บอร์ดแล้วเว้ย
<laughs> แล้วเราให้อาวุธไปแล้วเมื่อเช้าด้วยนะประเด็นเนี่ย ทำศาลพระภูมิไว้แถวนี้
กี่อันกี่อัน
<laughs>
อะไรวะ
กี่อัน
ใครทำศาลพระภูมิไว้ตรงนี้
ไอ้กูเองพี่
โอ้โหมันเป๊ะมากเลยแล้วตรงข้างบน
สี สีเว้ย
เออกูเอง
<laughs> ดีนะยังไม่ได้เอาไอ้นั้นน่ะผ้าหลากสีมาใส่ด้วย
เออว่ะเอาผ้าหลากสีมาใส่ก่อน
<laughs> ไม่แย่วะ
พี่เอาเนื้อไก่ไปถวายเลยพี่
<laughs> เออเนี่ยมีหมูไม่เอาเราเลือดหมูดีกว่าแล้วเหม็นไก่สักตัวหนึ่งเอ้าเจอแล้วไก่ตัวหนึ่งไอ้ต้อย
พี่ดาบไม้กูโหดพี่กูให้ที่ดาบไม้ที่กูให้มึงดูอะพี่
อ่ะ
พี่ดาบไม้นั่นแหละ
ทำไม้ง่ายๆทำไม้ง่ายๆ
เสร็จละ
จะทำให้ดาบไม้นั่นแหละกลายเป็นชาร์จไอวีพี่
โอเคเสร็จละถวายไก่เรียบร้อยไปละ
อ๋อ ให้น้ำแดงด้วยพี่
เป็นว่าอยากได้ใช้เหล็กก็ต้อง
ไม่มี
ที่คิดว่าจะทำพระพุทธรูปทองแดงเว้ยเพราะว่ามันจะเหมือน เทพีเสรีภาพว่าพอนานๆไปมันก็จะขึ้นสนิมเว้ยไม่ใช่เด็กขึ้นตะไคร่น้ำ
ไก่สองตัว
พี่กูเห็นแล้วพี่
<laughs>
จอสีจอสีวะ จอเป็นเส้นเลยพี่
ใช่ What the
ยัง
อย่าง
กูกำลังโดนแก๊สยิงอยู่
ยังยังใจเย็น ยัง
ฮะ แก๊สจริงเหรอ
โอ้ยโอ้ย
เราอยู่ใน Nether ตอนนี้
มึงไปแคสเกมแห่งชาติปางก่อนได้ไหมวะ
เดี๋ยวเราไปดูบ้านหลักหน่อยดิ ใช่ป่าวะใครวะข้างล่างอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ ไอเทนเยี่ยวเทนเป็นไงบ้าง
เทนระวังพีมันตีนะพีเทน
ว่าตอนนี้กูโดนระบาด
<laughs> เรียบร้อย
เหี้ย
ฮะ
เผื่อมันจะไม่ได้มีแค่อันเดียวพี่
ใครเอาเตียง
เดี๋ยวไปพี่
เอาเตียงไปตั้งบนหลังคาบ้านนะ บนหลังคาฟาร์มมันฝรั่ง
กูเองเว้ย
ไม่ทำอะไรบนนั้น
กูนอนบนนั้นเว้ย
โอเคไปเฮ้ยได้ไม่ต้องเตรียม
นี่มีแผ่น
TNT รอ
อ๋ออัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ฮะ
อย่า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 
อะไรนะ
ยัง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 ไม่มานะไม่มาอีกนานอีกนานอีกนานไว้ใจได้
อ๋อ ยังใช่ไหมโอเคนั้นนู้นรอดไป
ยังไม่มา
ที่ผมที่
เกือบต้องระเบิดโอ้ ถามจริงนะ skin หรือว่าชุดเองปกติ
เกาะกูพี่
อืม อืม เป็นไงต้านเป็นไงบ้าง
ไอ้เหี้ย
เกาะถึกไหม
เอาเกาะกูมึงตีกูไม่เข้าพี่
ไปแล้ว
กูจะตายไม่ได้
เราต้องไปช่วยเทนแล้ว
อยู่ตัวนี้แรกเลย
กูรอดละกูรอด
<laughs> ไม่โอเคไม่ต้องช่วยแล้ว เฮ้ย enchant ดีเลยนะ เพราะเราต้องการกันไฟอีกสักหนึ่งอัน เฮ้ยแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยหอก
trident ใครไว้ เหี้ย ปาดหน้าเราเลยอะ
เจอ กูเดินถอยหลังอ่ะ
สะท้อนเลยว่าจะทำเกาะกันไฟ IVC IVV อยู่
นี่นอก
เฮ้ยเดี๋ยว
เกาะกันไฟ
เฮ้ย
แบบให้เป็น V ไว้
หายไปได้ไงนะ
จะได้กันได้เยอะ
อะไรพี่
เมื่อกี้เราเห็นไอเทนไปตบเองเสร็จแล้วอยู่มัน teleport หายไป What
ผีหลอกวิญญาณล่อน
<laughs>
ผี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 หลอกวิญญาณล่อน
มันไม่ใช่ผีหลอกอะไรหรอก จริงๆกูตั้งใจแกล้งไอ้ซีโดยการที่กูปาเอ็นโพไม่ได้หมดแล้วไปตีมันแล้วก็มา
กูว่าแล้วกูว่าแล้วทำไมถือ Ender Pearl เกาะสีเขียวกับสีแดงเหรอ
ฮะ อ๋อโทษทีก่อนแล้วมันเขียวอะเราชอบความเขียว
ไอ้มรกตเอ้ย โอ้ยเฮียกูเจ็บชิบหายเลย
มรกตแต่สามารถสะท้อนได้
คือมึงตีใครมึงก็โดนสะท้อนตายหมดแล้วสิตอนนี้มึงสู้ใครไม่ได้หรอก
พี่มึงทำแบบ น้ำ
ทุกคนแม่ง
เฮียนี่
รู้จักไหมเอลซ่า
คนแม่งก็ใส่เกาะสะท้อนกันหมดเลย
เอ็รู้จักไหมเอลซ่า
พี่ถอดรองเท้าออกครับพี่กู ถอดรองเท้าออกครับพี่
ทำไมอะ
ทำให้ทุกคนเดือดร้อนพี่ ทุกคนแม่งกระโดดลงไปตรง
<laughs>
ABC แล้วแม่งก็โดน พื้นกระแทก
มันเราเป็นเอลซ่า
ไอ้
แม่งทำน้ำแม่งทำน้ำแข็งให้ตรงทางลงอ่ะให้เป็นน้ำแข็งไว้
เลยนะ เราเป็นเอลซ่าเลยนะเจมส์
ทุกคนแม่งโดดลงไปขาหักกันหมดแล้วพี่เอ้ย
อ๋อพี่อยากเล่นเอลซ่าก็ไปบอกพี่
เออ เราเป็นไอ้นั่นเลยนะ Lady Girl ขึ้นเลยนะเว้ย
Let it go, let it go.
รู้ไหมว่าน้ำแข็งน่ะที่เองไปทำไว้ตรงชาวบ้านที่อยู่ใต้ดินน่ะ
อ่า
ทุกคนแม่งโดดลงไปได้โดนน้ำแข็งกระแทกด้วย
<laughs> อย่าว่าแต่เองเนี่ยเราก็โดนเนี่ย
เอาถอดรองเท้าเอาไปทิ้งเถอะพี่
ถอดไม่ได้ มันเป็นรองเท้าที่เราปั้นมาสุดมือแล้วใส่ทุกอย่าง แบบสุดๆพอดีรองเท้ามันสวยดีเราอยากเป็น
ไม่รู้จะใส่น้ำแข็งทำไม
lady girl อะเราก็เลยใส่มา
พี่
คือแม่งเอลซ่า
<laughs> อยากเป็นเอลซ่าเนี่ยแล้วเดินไปเป็นน้ำแข็งอะ
ลำบากมากเลยมีรองเท้าแค่นี้อยู่อ่ะ
เจมส์ทำอะไรเจมส์
ตัดต้นไม้ไป กำลังแบบขวานตกไปในน้ำอ่ะแล้วเทพอ่ะ
เออจะ
เอาขวานมาเอาขวานทองมาให้เว้ยแล้วไอ้เจมมาเอาขวานทองไปมันก็เลยโดนคำสาปไป
เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ทำนานเลยเดี๋ยว ก็กล่าวอ้าวเรียบร้อยโดนสวรรค์ลูโดอะไร
โอ้ย เกมเดียวร่วงเลยสัตว์
มันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เทนอ่ะโดนไอ้ skeleton ยิงไงถ้าเทนยิงสวนเข้าไปนัดเดียวร่วงเลย
<laughs> Power V ศึกธนูอะ
เดี๋ยวยิงนัดเดียวตัวมันกระเด็นเลยเฮีย
น่าจะมี1,200เจมส์เองเอาต้นไม้ข้างบนนี้ออกก่อนเจมส์เองถึงจะสามารถปลูกได้เจมส์หรือไม่ก็เปลี่ยนที่เจมส์
มาพี่ตัว
เอ้ยไม่เดี๋ยวกูฮิวให้กูลองฮิวให้เดี๋ยวรู้ว่ามันฮิวแรงไหม
โอเคโอเคพี่
เดี๋ยวนะเปลี่ยนลูก
ขาวมึงจะฆ่ากูเหรอ
เอาไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนไม่ได้กูเปลี่ยนไม่ได้สิ ไม่ได้สิอดละมึงอยู่กันต่อไปนะ
What the fuck
เฮ้ยดิ มึงยิงกูเข้ามาติดสถานะไฟกูก็โดนลวกอยู่ดิเฮีย ไหนยิงเห็นยิงอ่ะยิงหน่อยยิงโชว์หน่อย แม่นปะ
ข้างหลังเองอะเทน นั่นแหละ
ไม่โดนปะ
โฉบเองไปโฉบไป
แล้วใครยิงกู
เองเห็นข้างบนไหมน่ะ
อยู่นี้แล้วแหละเหรอ
ไม่มันแหลกมัน
โอ้ยเรามันโฉบหัวกูวะ
แหลก
กันทอมไว้เฮียกันทอม
ถ้ายังไม่ยอมนอนมันจะเพิ่มจำนวนนั่นแหละ เฮ้ย phantom สองตัวเลย
พี่ก็นึกถึงเบนเทน
ได้เลย
เป็นทอม
โอ้โอ้โอ้
โอ้
พี่
เออ
โอ้ สวารูโดอีกแล้ว เออ
เลย
ไม่นะพี่คน ที่พยายามจะพูด
สวารูโดอีกแล้ว
เรียบร้อย
เดี๋ยวได้
เรียบร้อยไปแล้ว
ง่าย
พี่ดูข้างหน้ามึงเด็ก
ฮะอะไรอะ
ไล่ไหนอะ
ไหนอะไหนดูดิ
พี่
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง What the fuck
ไอ้แดงๆนั่นเหรอพี่
TNT อยู่ไหนเราไปลาก creeper มาระเบิดก่อนดีกว่าเราอุจาดเกินที่เราจะขุดได้อะ
ไอ้คนสีแดงนั่นทำ
ไอคนสีแดงกันเหรออุ้ยรับไม่ได้เหรอ
นายเขียวกับนายแดงเหรอ
นายแดงตัดอ้อย
โย่ศึก skeleton สองตัวสู้กันหน่อยเอาเริ่ม
โอ้โห
โอ้เอาตัวล่างแพ้ครับโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าส่งเกิดใหม่ อืม ดี
พี่ดูอะไรนะพี่
ดูอะไร
พี่ยืนนิ่งๆหน่อยพี่
โอ้ย
<laughs> สะท้อนสาม
เห็นไหนพี่
โอ้ย
มันดูความร้อนมันดูความร้อนพี่เห็นเปล่า
เห็นแล้วมัน burn เลยแล้วเมื่อไหร่เศษมันจะตกอะ ใครก็ได้ช่วยยิงมาหน่อยดิ
อ่ากูตายแล้ว
ซีโดนยิงตาย
เฮ้ยตัวยิงไม่โดนอ๋อ
เย้
เซหายไปไหนแล้ว อ้าวโอ้ยโย
ไอ้ซ่า
เห็นไหมซีเรายิงเมื่อกี้ยิงแล้วอ่ะซีเอ็งขวางอ่ะซี
ไอ้ สวย